สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางเนาะ ฮานอยนะคะ สูตรของหลานนะคะ ทุกคนนะคะ เราดังแล้วเราแยกวงค่ะ เราไม่อยู่ด้วยกันแล้วนะคะ เราอยู่ด้วยกันไม่ได้นะคะ อยู่ด้วยกันแล้วสงสัยดวงไม่สมพงษ์กันนะคะ <laughs> แนวทางเจ้าแม่ดรอป เจ้าแม่ว่าบ่อยู่นำแล้ว คลิปไผคลิปมัน <laughs> หยอกหยอกค่ะ เว้าเล่นซื่อๆ เอา คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายนะคะ พอได้กันไหมเนาะ โอ้ย ปรับสูตรแล้วจึ้งมากเลยนะคะ ทุกคนนะ ขอให้เป็นแบบนี้ทุกวันนะคะ ขอให้เป็นแบบนี้ทุกวันนะคะ โอ้ย ฮานอยนะคะ แต่ละมื้อแต่ละเดย์ได้พากันหาแต่สูตรค่ะ โอ้ ปวดหัวนำมันเลยค่ะ บางทีก็รันอยู่ดีๆนะคะ 2 วันนะคะ ต้องได้เปลี่ยนสูตรอีกแล้วอะติ แต่ว่าถือว่าสูตรเจ้าแม่ก็ใช้มานานนะคะ นานๆนางจะปรับสูตรใหม่ทีเนาะ ปรับสูตรนะคะ จึ้งมากเลยนะคะ มาถึงก็ 1 นะคะ 571 นะคะ เน้นๆเลยนะคะ แม่นบ่ สามตัวตรงนะคะ นอยกาชาดนะคะ แตกสามตัว โอ้ย ไม่ตรงสิ มัน 571 เนาะ อันนั้นให้ 517 นะคะ ว้าว เลิศวิลิศมาหราสแมนแตนมากนะคะ 516 นะคะ เรามี 517 518 นะคะ 056 มีทุกตัวค่ะ ยกเว้นตัวออกนะคะ นี่ 507 เนาะ ป๊าด มี 507 ด้วยค่ะทุกคน โอ้ นี่ 507 เอา ไม่เป็นไร ได้กาชาดนี่ 925 นะคะ ตามตูดตัวเน้นนางจริงๆด้วยนะคะ พรุ่งนี้มันจะตามตูดไหมเนาะ พวกนี้นะคะ มาดูกันนะคะ นางเข้าอะไรบ้าง 1 นะคะ 1 นะคะ นอยกิจนะคะ เปิดงานเลย 16 นะคะ นอยพิเศษนะคะ ก็เข้าไปนะคะ 16 สำหรับสายรูดนะคะ ตัวเจาะเข้า 58 เลยนะคะ เป็นตัวเด่นเลยนะคะ 581 นะคะ เข้าเรียบร้อยนะคะ เต็มๆค่ะ มานอยปกติ นอยปกติตายนะคะ นอยปกติตายได้แค่รูด วันนี้ใครไป 81 นะคะ จึ้งมากเลยนะคะ แม่นบ่ มันต้องไป 58 บ่ค่ะ โอ้ จึ้งทุกอันนะคะ ไปเมื่อสู่อันนี่นะคะ ได้เด้งได้เด้ง ผู้ใดเด้ง บู๊ย บ่ทนแต่สิเด้งเนาะ เอา นี่นะคะ ทุกคนนะคะ มานอยอันนี้ตายนะคะ เข้าแค่ตัวเด่นตัวรูดนะคะ 92554 นะคะ ก็เจาะเข้านะคะ 54 ก็ VIP ตรงๆนะคะ VIP เนาะ มีเจาะเข้านะคะ มีเจาะเข้า 58 นะคะ แล้วก็ 54 นะคะ 25 25 ไม่มีนะคะ 25 ไม่ได้นะคะ กาชาดนะคะ 571 นะคะ 71 เน้นๆเลยนะคะ กาชาดนะคะ ได้กาชาดนี่ก็พากันถอยหลุดค่ะทุกคน มันอันตรายนะคะ 78 นะคะ 78 นี่ก็สามัคคีนะคะ ก็เจาะเข้าไปนะคะ 813 14 นะคะ ได้หมดเลยนะคะ โอ้ เสียดาย 813 ไม่มีเนาะ ไม่ได้จับนะคะ มี 814 นะคะ ทุกคนเนาะ โอ้ โอ้ เข้าทุกนอยเลยนะคะ นางคือจอบ เอา นางเจ้าแม่กลับมาแล้วนะคะ เจ้าแม่ไปกันนอยไหนบ้างเนาะนะคะ เอาพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูนะคะ อู้ คือบ่สามตัวตรงเนาะ ลูกมาอีกแล้วค่ะ ได้คืบสิเอาศอก <laughs> ได้ศอกสิเอาว่า เอานี่นะคะ ก็ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะคะ นางก็ทำให้นะคะ โอ้ โชคดีนะนางปรับสูตรนะคะ นางปรับสูตรแล้วก็มาทันเนาะ แอดก็จะทยอยลงแนวทางให้เรื่อยๆนะคะ ของร้านนะคะ ก็จะลงเวลาสายๆนะคะ สายๆเที่ยงๆบ่ายๆนะคะ ทุกคน เอามันปานนี่แหละค่ะ มันจึงได้ฤกษ์งามยามดีเนาะทุกคนเนาะ สงสัยนางไม่ถูกกับช่วงเช้านะคะ เดาเอาค่ะ มโนเอานะคะ ทุกคน เอา มันมีอันเขาฤกษ์เนี่ย เขาเอิ้นว่าอิหยังเกาะ เขาเอิ้นว่าฤกษ์เด้ค่ะ <laughs> เขาเอิ้นว่าฤกษ์เด้ค่ะทุกคน เอานี่นะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ ท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ แอดขอให้ปังกันทุกท่านเลยนะคะ ถ้าชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แต่ก็ขอให้ปังทุกวันนะคะ แต่ว่าก็อย่างว่านะคะ ตัวเลขนะคะ บางวันก็ว้าว บางวันก็จึ้งนะคะ บางวันก็ไอ้นี่นะคะ เราก็ โอ้ย บ่แม่น ไม่ใช่ว่ายิ่งเข้าดียิ่งทุ่มนะคะ ฮานอยนี่อันตรายค่ะทุกคน อันตรายนะคะ อย่างเช่นนะคะ เมื่อวานนี่ยังเข้าดีๆอยู่เลย พอมาวันนี้ดรอปไปแล้วนะคะ มันจะเป็นอย่างเงี้ยบ่อยค่ะทุกคนนะคะ ฮานอยเนาะ เฮาสู้กับระบบค่ะ สู้กับระบบ เวลาบ่ถืกก็ว่าเขาล็อกค่ะ เวลาถืกก็ว่า อุ๊ย เลิศ <laughs> เวลาบ่ถืกเขาล็อกคักๆ เฮ้ย นั่นล่ะค่ะ แม่นความพวกเจ้า เอามาดูกันนะคะ นี่นะคะ แนวทางหลานนะคะ ฮานอยสูตรหลานงวดวันอาทิตย์นะคะ ที่ 13 แม่นบ่ ถูกบ่ วันเสาร์วันที่ 13 วันจันทร์ 14 ถูกต้องนะคะ 9 นะคะ 9 เม็ดเดียวนะคะ 369 นะคะ ตัวเน้น เอ้ย ตัวเด่นนะคะ ใครชอบ 3 ไป 3 ใครชอบ 6 ไป 6 ใครชอบ 9 ไป 9 นะคะ 369 นะคะ 69 36 นะคะ 3 69 39 36 98 นะคะ 369 395 368 แล้วก็ 986 นะคะ ทุกคน ตัวนี้เป็นตัววินนะคะ 369 2518 นะคะ 92 925 นะคะ ตัวนี้นะคะ 95 195 นะคะ 62 962 68 268 มีตัวไหนแอดเขียนซ้ำกันไหมนะคะ เหมือนเลขมันก็คล้ายๆกันนะคะ เหมือนกลับหัวกลับหาง บางทีก็ตาลายนะคะ ดูช่วยแอดหน่อยเด้อ มีตัวไหนซ้ำไหมนะคะ แต่ว่าแอดก็ดูเขามาอีกทีนะคะ ช่องเจ้าแม่นะแม่ เขาก็เขียนแนวนี้เด้ล่ะ หรือว่ามีตัวไหนบ่ ก็ไม่มีนะคะ เขียนถูกทุกตัวนะคะ ทุกคน ตามนี้นะ เอาใหม่ 92 นะคะ 925 95 195 นะคะ 626 962 นะคะ 68 268 นะคะ ตัวแถมนะคะ 65 นะคะ 651 นะคะ 35 356 นะคะ 32 932 นะคะ 38 385 นะคะ ทุกคนตามนี้เด้อ อันนี้ก็ว่ากันไปตามสูตรตามแนวทางนะคะ ถ้าชอบก็ค่อยจัดค่อยตามนะคะ ช่องของแอดนี่มีหลากหลายแนวทางนะคะ รัฐบาลทงรัฐบาลไทยนะคะ ก็ฟันแล้วนะคะ ไปรับชมรับฟังได้นะคะ วันดีคืนดีนะคะ ว แตกสามตัวตรงเด้ บางทีเซนส์ก็ทำงานนะคะทุกคน เราก็อย่างว่าเนาะ เราก็ใช้แบบ ใช้อันนี้ด้วยนะคะ ใช้เซนส์ด้วยนะคะ <laughs> ทั้งสูตรทั้งไอ้นี่นะคะ เอาหมดค่ะทุกคน เอาหมดเลยนะคะ เอาบางเทื่อเซนส์ก็พาปังเด้ สิว่าเด้อ ดูถูกบ่ได้เด้อค่ะ เซนส์นี่ ทุกคนมีเซนส์ในตัวนะคะ โอ้ย เซนส์ข่อยคือพาแต่เข้าป่าแอดว่าซั่น ว้าย อย่าสิว่าเถาะ ลางเทื่อแอดก็พาเข้าคือกันค่ะ เอานี่นะคะ เดี๋ยววันจันทร์เราจะได้ต่อสู้กับลาวพัฒนา เราต้องไปกู้ชาตินะคะทุกคน เฮาสิพากันกู้ชาติเนาะ ลองดูเด้อค่ะ ถ้าชอบก็ค่อยจัดค่อยตามนะคะ มีแนวทางแอด แนวทางหลานนะคะ แนวทางของฮานอยนะคะ ฮานอยนะคะ สาวนอยนะคะ เจ้าที่ชอบชอบเด้ เจ้าที่เวลาจุดธูปนี่ชอบไปฮานอยที่สุดแล้วนะคะ เจ้าที่เนาะ ไปตั้งแต่ฮานอย ไม่ รัฐบาลทงรัฐบาลไทยก็ว่ากันไปนะคะ ลงให้แล้วเด้อ ลงให้แล้วก็ไปรับชมรับฟังนะคะ เหลือแต่ว่าจะมีตัวไหนเก็บตกไหมนะคะ แอดก็จะลงให้ FC ได้รับชมรับฟังกันนะคะ เออ นั่นแหละ เอาไปฟัง ฟังไปนำ กล่อมนอนไปนำค่ะ จะได้แบบว่าเอาไปฝันเลยนะคะ โอ้ย ช่วงนี้แอดก็ไม่ค่อยฝันนะคะ ยังไม่ได้นอนเลยนะ อันนี้ก็ตี 3 ตี 4 แล้วมั้งค่ะ <laughs> รอแนวทางอยู่นะคะ ได้อัดคลิปนะคะ จะได้อัดคลิปแบบทีเดียวเลยนะคะ คลิปแอด คลิปหลานอย่างเงี้ยนะคะ บางทีอัดแยกแล้วแอดขี้เกียจนะคะ แบบว่าแบบอัดทีเดียว ไม่ใช่ว่าคลิปเดียวรวมกันนะคะ แบบทำเวลาเดียวกันนะคะ เพราะว่าเวลามันขยันมันก็จะขยันนะคะ เวลาขี้เกียจมันแฮงขี้คร้านเลยค่ะทุกคน มันสิบ่เฮ็ดแหม เอา สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนเด้อ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ เอาดอกดาวเรืองเด้ แอดเอา ทำไมเอากระดาษมา แอดเตรียมไว้นี่นะคะ เผื่อบางทีนะคะ เราแบบเราคุยนานเกินไปนะคะ จะได้เอามาไว้แบบว่าบังนะคะ บังตัวเลขไว้ค่ะทุกคน เพราะว่า AI เขาตรวจจับนะคะ AI ตรวจจับแล้วเขาก็จะปิดกั้นนะคะ เออ ข่อยก็หาวางนั่นวางนี่ไป อันนี้เพราะว่าเวลาบางทีนะคะ ขี้คร้านหมุนหาค่ะ เวียนหัว <laughs> เอา สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อน สวัสดีจ้า